ตำนานกระดาษ กระดาษเป็นสิ่งจำเป็นที่มีบทบาทสำคัญและเกี่ยวพันกับชีวิตมนุษย์นับแต่อดีตกาล เป็นเครื่องมือช่วยจารึกเรื่องราวต่างๆ ใช้เขียนอักษรโต้ตอบเพื่อการสื่อสาร รับใช้ศาสนา ความเป็นอยู่และประเพณี หรือแม้แต่บันทึกประวัติศาสตร์ เป็นมรดกให้ลูกหลานได้รู้จักและภาคภูมิต่อชาติพันธุ์ของตน ก่อนยุคสมัยการใช้กระดาษ มนุษย์พยายามทดลองค้นหาวัสดุที่มีผิวเรียบชนิดต่างๆมาใช้ เช่น นำดินเหนียวมาปั้นเป็นแผ่น ใช้กระดูกสัตว์ งาช้าง กระดองเต่า หิน โลหะ ซีกไม้ไผ่ เปลือกไม้ ใบไม้ และผ้าไหม เป็นต้น ใครค้นพบวิธีทำกระดาษเป็นชาติแรก แม้ว่าสิ่งต่างๆที่นำมาใช้บันทึกจะเป็นวัสดุที่ทนทาน แต่ก็ยากลำบากต่อการเก็บรักษา สิ้นเปลืองเนื้อที่ มีน้ำหนักมาก เคลื่อนย้ายไม่สะดวก จึงเป็นเหตุให้มีผู้คิดค้นวัสดุอื่นขึ้นมาใช้แทน ราว สองพัน ถึง แปดพัน ปีก่อนคริสตศักราช ชาวอียิปต์โบราณได้ประสบความสำเร็จจากการนำต้นปาปิรัสมาบันทึกเรื่องราวต่างๆ ให้ชาวโลกได้รับทราบประวัติและวัฒนธรรมอียิปต์อย่างแพร่หลาย แต่นักวิจัยรุ่นหลังยังไม่ยอมรับว่าสิ่งนี้คือกระดาษ เนื่องจากวัสดุที่ใช้มิได้เป็นแผ่นเนื้อเดียวกัน เพียงแต่นำเยื่อมาติดซ้อนๆกัน สิ่งที่ชาวโลกยอมรับว่าเป็นกระดาษที่แท้จริง คือกระดาษที่เป็นแผ่นเนื้อเดียวกัน ค้นพบครั้งแรกในโลกที่ประเทศจีนประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยห้า และที่เชื่อกันว่าขุนนางไซลั่นเป็นผู้คิดค้นวิธีทำกระดาษเป็นคนแรกนั้นไม่ถูกต้อง เนื่องจากมีการค้นพบกระดาษที่มีอายุเก่าแก่กว่านั้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ก่อนคริสตกาล ขุนนางผู้นี้อาจเป็นผู้เสนอการทำกระดาษเป็นทางการต่อจักรพรรดิโฮ และเป็นผู้ส่งเสริมและควบคุมรับผิดชอบการผลิตกระดาษให้กับราชสำนัก แต่การทำกระดาษถูกเก็บเป็นความลับไว้ในแผ่นดินจีนยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี จึงแพร่สู่เกาหลีและญี่ปุ่นเมื่อคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ และแพร่หลายเข้าสู่ยุโรปทางเส้นทางการค้าไหม โดยเข้าสู่อียิปต์เมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบ และกระจายเข้าสู่ยุโรปอย่างแท้จริงราวกลางคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ผ่านทางประเทศสเปนและอิตาลี จากนั้นจึงมีการใช้กระดาษแทนหนังแกะ โรงงานกระดาษแห่งแรกของโลก สหรัฐอเมริกาเป็นผู้สร้างโรงงานทำกระดาษขึ้นเป็นชาติแรกเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ณ เมืองฟิลาเดลเฟีย ส่วนเครื่องจักรทำกระดาษประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ โดยเฮนรี่และซีลี ฟูรินิแอร์ สองพี่น้องชาวฝรั่งเศส ทำไมจึงเรียกว่ากระดาษ คำว่ากระดาษแปลมาจากคำภาษาอังกฤษว่า paper ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า ปาปิรัส ก็คือต้นปาปิรัสที่ชาวอียิปต์นำมาบันทึกเรื่องราวต่างๆนั่นเอง แต่คำว่ากระดาษนี้ไม่ใช่คำไทย หากเป็นคำที่แปลง แปลงจากคำภาษาโปรตุเกสที่เรียกว่า คาทัส เข้าใจว่าโปรตุเกสเป็นผู้นำกระดาษแบบฝรั่งเข้ามาก่อนสมัยอยุธยา คำว่ากระดาษจึงติดปากใช้กัน มาตั้งแต่สมัยนั้น สมุดไทยสมุดข่อยประเทศไทยมีกระดาษใช้มาแต่โบราณกาลแล้ว คาดว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย แต่ขณะนั้นคนไทยยังไม่รู้จักคำว่ากระดาษ ก็เรียกวัสดุนี้ว่าใบสมุด เพราะคำว่าสมุด หมายถึงเล่ม อย่างคำว่าสมุดไทย เป็นต้น สมัยต่อมาได้วิวัฒนาการมาใช้เปลือกต้นข่อยตำทำเป็นแผ่นยาวๆ แล้วย้อมด้วยน้ำเกลือให้เป็นสีดำ ตากให้แห้ง จึงเขียนด้วยลง เรียกว่าสมุดข่อย ทั้งยังมีการเขียนด้วยเหล็กปลายแหลมลงใบลาน ภายหลังคนไทยภาคเหนืออาจได้รับอิทธิพลการทำกระดาษสาจากประเทศจีน ได้คิดทำกระดาษสาจากปอสาหรือต้นสา ด้วยกรรมวิธีแบบง่ายๆ จึงได้กระดาษสาที่มีคุณภาพพอใช้ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าคนไทยเริ่มทำกระดาษมาแต่เมื่อใด จะมีเพียงหนังสือฉบับเก่าที่สุดของไทยที่เขียนลงบนกระดาษคือ พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ ซึ่งเพียงเท่านี้ก็ไม่ทำให้เราทราบเวลาที่แน่ชัดได้เลย เพราะเหตุใดจึงไม่เรียกห้องสมุดว่าห้องหนังสือ เนื่องจากแต่โบราณนานมาคนไทยบันทึกเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพงศาวดาร ตำรายา โคลงกลอนลงสมุดทั้งสิ้น สมุดนี้เรียกว่าสมุดไทย ทำเป็น กระดาษจากเปลือกต้นข่อยเป็นแผ่นยาวๆ พับทางขวาง ทบกลับไปกลับมาคล้ายผ้าจีบ ลักษณะสมุดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทั้งชนิดกระดาษขาวและกระดาษดำ ดังนั้นจึงเรียกหอที่ใช้เก็บสมุดว่าห้องสมุด ต่อมาเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพิมพ์จากตะวันตก สิ่งที่เก็บอยู่ในห้องสมุดจึงเป็นหนังสือแทบทั้งสิ้น แต่คำที่ใช้เรียกห้องสมุดหรือหอสมุดก็มิได้เปลี่ยนตามเป็นห้องหนังสือหรือหอหนังสือ นับว่าดีแล้ว ไม่เช่นนั้นคงต้องเปลี่ยนชื่อห้องไปเรื่อยๆ ตามวัสดุที่เก็บ คำว่าห้องสมุด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบัญญัติขึ้นมาใช้ ตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า Library โรงงานกระดาษแห่งแรกของประเทศไทย ประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ราว พอศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ขณะนั้นกระดาษนำเข้าจากต่างประเทศมีเข้ามาจำหน่ายน้อย และราคาแพงมาก ครั้งแรกโรงงานที่เริ่มต้นผลิตกระดาษยังคงใช้คนงานผลิตด้วยมือ คิดเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งผลิตกระดาษได้เพียง สองจุดแปด ตัน การผลิตกระดาษด้วยแรงคนนี้เป็นการสิ้นเปลืองเวลาและได้ผลน้อย ดังนั้นในระยะต่อมา พอศอสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จึงได้เปลี่ยนเป็นการผลิตกระดาษด้วยเครื่องจักร โรงงานกระดาษแห่งแรกของประเทศไทยสร้างด้วยเงินทุนกรมแผนที่ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก ท่าพายัพ ตำบลสามเสน จังหวัดพระนคร หลักการทำกระดาษคือ การทำเซลลูโลสเส้นใยให้เป็นแผ่นหนาสม่ำเสมอ เหนียว มีแผ่นหน้าเรียบ และมีสีที่เหมาะสม ดังนั้นเซลลูโลสเส้นใยจึงเป็นมูลฐานของกระดาษทุกชนิด วัตถุดิบในการนี้เดิมทีเดียวใช้ลินิน แต่เมื่อความต้องการกระดาษมีมาก ลินินมีไม่พอ จึงได้มีการคิดค้นเพื่อจะใช้พืชอย่างอื่นเป็นวัตถุดิบแทน จนกระทั่งเมื่อประมาณ พอศอสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ได้มีการใช้ไม้เป็นวัตถุดิบเพื่อนำเยื่อกระดาษมาผลิตกระดาษนั่นเอง พืชเส้นใยที่เหมาะสมผลิตเยื่อกระดาษ นอกจากต้นไม้ชนิดต่างๆแล้วก็มีสน ปอ แก้ว ปอกระเจา ปอสา ปอมะนิลา หญ้าขจรจก หญ้าขน ไผ่เพ็ก ฟางข้าว ต้นข้าวฟ่าง ต้นข้าวโพด เศษฝ้าย ชานอ้อย เศษปอ ต้นกระเจี๊ยบแดง ต้นหม่อน ใบสับปะรด ผักตบชวา เป็นต้น กระดาษมูลสัตว์ จากปัญหาสิ่งแวดล้อมของมูลสัตว์ที่ถ่ายเป็นปริมาณสูงมากต่อหนึ่งวัน เช่น ช้างกินอาหารวันละ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อเชือก ฟาร์มเลี้ยงม้า เลี้ยงแพะที่สัตว์ขับถ่ายมูลออกมามากมายในแต่ละวันมากมายจนต้องคิดเอามูลสัตว์มาทำให้เกิดประโยชน์ด้วยแนวคิดว่ากระดาษทำมาจากเยื่อไม้ ฉะนั้นหากนำมูลสัตว์เช่นมูลช้าง มูลม้า มูลควาย มูลแพะ ซึ่งเป็นมูลที่ย่อยสลายจากพืชจำพวกอ้อย ใบไผ่ กล้วย หญ้า มาผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิตด้วยมือเหมือนกระดาษสาทุกประการ เพียงแต่เติมหัวน้ำหอมลงไปก็น่าจะทำเป็นกระดาษได้ การทดลองได้ผลเป็นที่น่าพอใจมาก เพราะผลิตออกมาแล้วใช้ได้ดี มีความละเอียดเหนียวแน่นทนทาน ปราศจากกลิ่นเหม็น หากนำกระดาษสามาเปรียบเทียบกันจะดูไม่ออกเลยว่าชิ้นไหนเป็นกระดาษสาชิ้นไหนเป็นกระดาษมูลสัตว์ สามารถนำมาผลิตสินค้าตามต้องการได้ เช่น ทำดอกไม้ประดับ ทำกล่อง ทำร่ม โคมไฟฟ้า สมุดไดอารี่ ปกหนังสือ และใช้ห่อของขวัญ